เซไตครับ แล้วคำที่ลงท้ายด้วย เนะเนี่ยมันต่างกับโยไหมนะคำตอบก็คือ เนะกับโยเป็นพี่น้องกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเขาเป็นคำสร้อยที่ห้อยท้ายประโยคต่างๆ ได้เหมือนกันแต่ character ในการนำไปใช้งานไม่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ น้องเนะก็มี pattern ในการใช้งานประมาณ 4 5 pattern ซึ่งถ้าเราจะจำครั้งเดียวเนี่ยมันจะหัวปวดสมองจะปวด เพราะฉะนั้นให้เลือกจำทีละ 1 วิธีการใช้ ซึ่งวันนี้เซไตจะมาแชร์1วิธีนะคะ ซึ่ง 1 หลักการใช้อันนี้มันใช้บ่อยมาก แล้วก็มีความใกล้เคียงภาษาไทยคำว่าเนอะมากๆเลยนะคะ วิธีนี้ก็คือมันจะใช้ใน sense ที่ประมาณว่าจะเรียกว่าอะไรอะคือเหมือนสิ่งที่เราพูดเนี่ยเรากำลังหาพวกกำลังจะหาพวกว่าเฮ้ยเธอคิดเหมือนฉันใช่ไหมอะไรแบบนี้นะยกตัวอย่างเช่นคำว่าโออิชิที่แปลว่าอร่อยใช่ไหมถ้าเราพูดเฉยๆว่าโออิชิมันก็จะแปลว่าอร่อยธรรมดาไม่ได้มีความรู้สึกอะไรบวกลบคูณหารเข้าไปในนั้นนะแต่ถ้าเราพูดว่าโออิชิเนะขึ้นมาปุ๊บนะมีเสียงน้องเนะเข้าไปเมื่อไหร่นะมันจะเหมือนกับการหาพวกประมาณว่าเฮ้ยฉันคิดว่ามันอร่อย แล้วก็ฉันก็คิดว่าเธอ คนที่กำลังเรากำลังคุยด้วยเนี่ยมันก็ต้องคิดว่ามันอร่อยเหมือนฉันนี่แหละอันนี้เนาะเฮ้ยอร่อยเนอะอะไรเงี้ยเนาะก็คือประมาณว่าชวนเพื่อนว่าเฮ้ยคิดว่าเพื่อนก็คิดว่ามันอร่อยเหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะมันเป็น sense ประมาณว่าเฮ้ยเธอก็เห็นด้วยกับฉันใช่ไหมว่ามันอร่อยนะหรือคำอื่นก็ได้อย่างเช่นคำอะไรคาวาอิเนะเฮ้ยมันน่ารักเนาะเงี้ยก็คือเราก็คิดว่าเพื่อนก็คงคิดว่าเฮ้ยมันน่ารักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เออก็เราก็เลยใช้เสียงเนะเข้าไปก็เลยกลายเป็นคาวาอิเนะเออประมาณนั้นหรืออะไรเดีย辛いねเผ็ดเนาะเผ็ดเนาะเงี้ยก็คือเฮ้ยมันเผ็ดอะแล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยเพื่อนแม่งหน้าแดงแสดงมึงก็คิดว่ามันเผ็ดเหมือนกันใช่ปะอะไรแบบนี้เราก็ใช้น้องเนะเข้าไปเพื่อเป็นการหาพวกประมาณนั้นนะซึ่งแต่จะให้จำประมาณนี้คือมันคล้ายๆการหาพวกเลยว่าเฮ้ยเอ็งก็เห็นด้วยกับฉันใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนี่คือ sense แรกที่ใช้บ่อยที่สุดสำหรับน้องเนะนะคะหวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะส่วนอันอื่นๆอีก4 5อันเดี๋ยวค่อยมาเรียนทีหลังละกันนะคะ